ขวดน้ำเปล่าอย่าทิ้งมีประโยชน์ จะเอาไปทำอะไร ไปดูกันเลย ขวดน้ำเปล่าที่หมดแล้วมีประโยชน์ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำที่เก็บไข่ในตู้เย็นนะครับผม อันดับแรกแล้วก็เอาขวดมาเปิดฝาแล้วก็ใช้กรรไกรตัดครับ ใช้กรรไกรหนีบนะครับ ช่วงแรกก็จะหนีบยากหน่อย มันแข็งนะครับตรงคอขวด แล้วก็ตัดหนีบสองด้านครับให้ตรงกันนะครับผม นี่ครับ ตัดเข้าไปเลยนะครับผมให้สุดจนถึง หนีบเข้าไปจนถึงก้นขวดนะครับ ก็ตัดแบบนี้ครับทั้งสองด้านครับผม นี่ครับผมตัดให้ถึงก้นขวดเลยนะครับผม พอเราตัดเสร็จมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม สามารถง้างได้นะครับผม ง้างขวดได้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เอาไข่มาใส่ได้เลยครับผม เอาไข่มาใส่เรียงๆกันเลยครับ นี่ครับผม ก็จะใส่ได้ประมาณสัก4ลูก 4ใบ 5ใบนะครับผม อันนี้ขวดเล็กนะก็4ใบพอดีครับผม ก็ปิดครับผม แล้วก็เอาฝามาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะครับ เราก็สามารถนำไข่ที่ใส่ในขวดแล้วมาเก็บไว้ในตู้เย็นได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ